สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของความหรูหราระดับสูงสุด กับยนตรกรรมเรือธงจากค่ายดาวสามแฉก Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก รถยนต์ที่ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะในการเดินทาง แต่คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จเทคโนโลยีและความสง่างามที่ยืนอยู่เหนือกาลเวลา รุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถยนต์หรูให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น ทั้งด้านดีไซน์ความสะดวกสบายสมรรถนะและความปลอดภัย เมื่อมองจากภายนอก Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนอย่างประณีต ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความสง่างามในทุกมุมมอง กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ดาวสามแฉกที่ดูโดดเด่น ไฟหน้าเลดดิจิทัลดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างคมชัด พร้อมระบบปรับไฟอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกสภาพการขับขี่ ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเพรียวเพิ่มความทันสมัยและสะกดทุกสายตาเมื่อรถเคลื่อนผ่าน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราระดับ First Class วัสดุภายในถูกคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงไม้แท้ขัดเงาและโลหะตกแต่งที่ให้สัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างสมบูรณ์ พร้อมระบบปรับไฟฟ้าระบบนวดและระบบระบายอากาศทำให้ทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่แบบ โอ แอล อี ดี ที่เป็นศูนย์กลางของระบบ MBUX รุ่นล่าสุดสามารถควบคุมได้ทั้งแบบสัมผัสเสียงและท่าทางระบบอัจฉริยะนี้เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เพื่อปรับการตั้งค่าต่างๆให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิเบาะนั่งหรือแม้แต่ระบบแสงไฟภายในห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลาย สร้างบรรยากาศที่หรูหราและผ่อนคลายตามอารมณ์ของผู้โดยสาร ในด้านสมรรถนะ Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ให้ความนุ่มนวลสูง การตอบสนองของคันเร่งเป็นไปอย่างเรียบเนียน ระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานได้อย่างลื่นไหล ช่วยให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องสบาย และการเดินทางใกล้เต็มไปด้วยความมั่นใจ ช่วงล่างแบบถุงลมอัจฉริยะสามารถปรับระดับความสูงและความนุ่มตามสภาพถนน ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนิ่งเงียบภายในห้องโดยสาร การเก็บเสียงถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ S-Class สองพันยี่สิบหก ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เงียบเป็นพิเศษ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดทอนจนแทบไม่รู้สึก ทำให้ผู้โดยสารสามารถพูดคุยฟังเพลงหรือพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ระบบเครื่องเสียงระดับไฮเอนด์ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง เปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็นห้องคอนเสิร์ตส่วนตัว เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก ถือว่าล้ำสมัยที่สุดในคลาสรถรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนและช่วยเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ทุกระบบทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด เพื่อปกป้องทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก ให้ความสำคัญกับความสบายไม่แพ้ด้านหน้า พื้นที่วางขากว้างขวางเบาะหลังสามารถปรับเอนได้พร้อมระบบนวดและหน้าจอแยกสำหรับความบันเทิงส่วนตัว ทำให้การนั่งโดยสารด้านหลังให้ความรู้สึกไม่ต่างจากการนั่งชั้นธุรกิจบนเครื่องบิน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้บริหารหรือผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงสุด โดยรวมแล้ว Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ที่สะท้อนถึงความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยความสะดวกสบายระดับสูงและความปลอดภัยที่เหนือชั้นรถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อการเดินทาง แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่ได้ครอบครอง หากคุณกำลังมองหารถซีดานหรูที่เป็นที่สุดในทุกด้าน Mercedes-Benz S-Class สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ชัดเจนและทรงคุณค่าอย่างแท้จริง